สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูนุชวันนี้ เรายังคงอยู่ในเรื่องของแสงและการมองเห็นนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่องของการมองเห็น จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว นักเรียนต้องอธิบายส่วนประกอบของในตาได้นะคะ และจะวัดผลประเมินผลอย่างไร ก็โดยการตรวจใบงานนั่นเองค่ะ หน้าที่ของดวงตานะคะ อย่างแรกเลย สำคัญที่สุดเลยก็คือการมองเห็น ดวงตานั้นเปลี่ยนแสงให้กลายเป็นคลื่นไฟฟ้าแล้วก็ส่งไปที่สมอง สมองก็จะแปลผลกลายเป็นภาพให้เรามองเห็นนั่นเอง นอกจากนี้ดวงตายังทำหน้าที่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวได้อย่างไร ก็โดยจากกล้ามเนื้อตาทั้ง 6 มัดค่ะ 4 มัดนั้นทำหน้าที่หมุนลูกตา หมุนขึ้นหมุนลง หมุนซ้ายหมุนขวา ที่เราเรียกว่ากรอกในตานะคะ ส่วนอีก 2 มัดก็ช่วยในการปรับสมดุลจากการขยับศีรษะ นอกจากนี้ดวงตาก็ยังทำหน้าที่กระพริบตานะคะ เรียนสังเกตไหมเวลาที่เรากระพริบตาทีก็จะมีน้ำตาบางๆเนี่ยฉาบไปที่ผิวด้านนอกของดวงตาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ให้ดวงตาแห้งจนเกินไป นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำความสะอาดดวงตาด้วย ส่วนกล้ามเนื้อที่เปลือกตาบนก็จะทำหน้าที่เปิดปิดดวงตา อยู่ตรงไหนคะคุณครู กล้ามเนื้อเปลือกตาเนี่ย ก็อยู่ที่นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะง่ายๆเลย ที่เขาแต่งแต้มสีเขียวนะคะ ที่ทาอายแชโดว์อะค่ะ นั่นแหละค่ะ เปลือกตาบนนะคะ นอกจากนี้ ดวงตาก็มีหน้าที่ปกป้องตัวเองด้วยนะคะ ดวงตาอยู่ในกระดูกเบ้าตานะคะนักเรียน ถ้าเกิดนักเรียนนึกถึงภาพหัวกะโหลกไหม ดวงตาเราจะโป๋เนี่ยนั่นแหละกระดูกตรงนั้นอะเราเรียกว่ากระดูกเบ้าตานะคะ เขาก็ช่วยป้องกันอันตรายที่จะเกิด ส่วนขนตาแล้วก็เปลือกตาก็คอยป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก ทีนี้ถ้าคนที่แต่งหน้าเนี่ยล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ปัดขนตาทาเปลือกตาล้างไม่สะอาดก็จะเกิดอันตรายต่อดวงตาได้เช่นกันนะคะ คิ้วค่ะ คิ้วมีลักษณะโค้งเพื่อไล่เหงื่อให้ออกจากดวงตา นอกจากนี้นักเรียนเคยร้องไห้ไหมคะ การร้องไห้ก็จะมีน้ำตาออกมาเนาะ น้ำตาก็จะเป็นของเหลว ที่มีความเค็ม เพราะเขาประกอบไปด้วยโปรตีนน้ำเมือกแล้วก็น้ำมันที่ถูกหลั่งออกมาจากต่อมน้ำตาที่อยู่ด้านบนด้านนอกของดวงตา น้ำตาดีอย่างไร น้ำตามีประโยชน์ก็คือคอยปกป้องสิ่งแปลกปลอมเช่นฝุ่นควันและก็ลม นอกจากนี้น้ำตาก็ยังบอกความรู้สึกให้แก่เราได้ เช่น รู้สึกยินดีมาก กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ หรือเสียใจมากก็ต้องร้องไห้ เคยมีทฤษฎีกล่าวไว้ว่าการร้องไห้ที่ดีเนี่ยช่วยขจัดสารพิษและของเสียออกจากร่างกายได้ ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างของดวงตากันนะคะ จากภาพเราจะเห็นว่าดวงตานั้นมีลักษณะกลมๆนะ เป็นทรงกลม มีหลายส่วนมากมายทีเดียว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โครงสร้างแรกอยู่หน้าสุดเลยนะคะนักเรียนจากภาพ กระจกตา ชื่อก็บอกนะ กระจกตา หรือคอเนียเนี่ยอยู่ผิวหน้า กระจกเป็นไงคะ ใสไหม กระจกต้องใสเลยนะ กระจกตาเนี่ยจะหุ้มลูกในตาเอาไว้นะ เป็นตัวกลางโปร่งใส เห็นไหมคะ แสงผ่านเข้าได้หมดเลย ส่วนที่สองถัดเข้าไปเป็นม่านตา ม่าน เหมือนม่านบ้านเราไหม ก็ไม่เหมือนแต่หน้าที่เหมือนกันก็คือว่าปิดเปิด หรือว่าคอยไม่ให้แสงผ่านเข้ามามากนะคะ เป็นเนื้อเยื่อส่วนที่มีสีของในตาเนี่ยค่ะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่จะผ่านเข้าสู่เลนตานั่นเอง ใกล้ๆกันนั้นนะคะ เป็นรูม่านตา เป็นช่องกลางม่านตาเลยทีเดียว เป็นส่วนที่มีสีเข้มกลางในตารับแสงผ่านเข้าสู่เลนตา คุณครูลืมบอกไปนะว่าม่านตาเนี่ยนักเรียนสังเกตได้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ รู้ได้อย่างไรก็สีของม่านตาเนี่ยค่ะบ่งบอกถึงเชื้อชาติอย่างชาวไทย ชาวเอเชียเนี่ย ตาก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน หรือแม้กระทั่งดำ ส่วนชาวยุโรปสีของม่านตาก็จะเป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆ เห็นไหมคะ บอกเชื้อชาติได้ สังเกตได้นะคะ ส่วนรูม่านตาสีก็จะดำๆเป็นกลมๆกลางๆตา ถ้าเป็นนักเรียนสังเกตเห็นจากภาพนะคะ เลนตาเป็นเลนนูนทำหน้าที่รับแสงจากวัตถุ มีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นก็คือยืดได้หดได้ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้สามารถมองเห็นวัตถุที่ระยะต่างกันได้ชัดเจนตลอดเวลา นะคะ จอตา หรือเรตินา อยู่ตรงไหนคะ จากภาพนะคะอยู่ในส่วนสีชมพู เห็นไหมคะ เข้าไปสู่ข้างใน ขอบสีเหลืองๆอะค่ะ เรตินาเป็นเนื้อเยื่อชั้นในสุด ประกอบด้วยใยประสาทที่ไวต่อแสงเป็นจำนวนมาก เซลล์ประสาทเหล่านี้จะรวมกันเป็นประสาทตา ซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่สมอง แล้วสมองก็แปลความหมายเป็นภาพที่เห็นนั่นเองค่ะ การมองเห็นวัตถุ ภาพนี้คุณครูเคยนำเสนอไปแล้วในชั่วโมงต้นๆ ทบทวนอีกครั้งนะคะ จากภาพ เมื่อแสงไปกระทบตัวนกเห็นไหมคะ แสงก็จะสะท้อนจากตัวนกเข้าสู่ตา สมองก็จะแปลผล นะคะว่า อ๋อ นกนั่นเอง พูดง่ายๆนะ เมื่อมีแสงจากวัตถุมาเข้าในตาก็จะทำให้มองเห็นวัตถุนั้น การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้นก็เข้าสู่ในตา โดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ก็ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุ แล้วสะท้อนเข้าในตาเหมือนภาพเด็กคนนี้นะคะ เขาไม่ได้มองแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมคะ เขามองวัตถุ วัตถุคือนก เพราะฉะนั้นก็ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุ แหล่งกำเนิดแสงที่ครูว่านี่ก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ พอเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูการถนอมดวงตากันบ้าง การถนอมดวงตานี้คุณครูได้ความรู้มาจากเว็บไซต์นะคะ นักเรียนสามารถ ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้ ข้อแรกเลย การรับประทานอาหาร ควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตลอดจนต้องมีจิตใจแจ่มใสด้วย ข้อที่ 2 เราควรปกป้องดวงตาด้วยการสวมแว่นกันแดดเมื่อต้องอยู่กลางแดดจ้า หรือมีลมพัดแรงมีฝุ่นละออง โดยเฉพาะพวก ชาวนาชาวสวนหรือผู้ที่ต้องขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นต้น ข้อ 3 ดูโทรทัศน์ในที่ที่มีแสงสว่างอย่างน้อย 20 แรงเทียน แรงเทียนนี้เป็นหน่วยวัดกระแสไฟฟ้าของหลอดไฟนะคะ และอยู่ห่างจากจอ 5 เท่า ของความกว้างของจอภาพ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือดูโทรทัศน์ต้องเปิดไฟ ดูไม่ใช่ว่าปิดมืดแล้วเปิดใช้แสงจากโทรทัศน์ไม่ใช่ นะคะ ไม่เป็นผลดีต่อดวงตาเลย แล้วก็ไม่ได้ดูซะติดจอเลย นะคะ ต้องอยู่มีระยะห่างพอสมควรนะ ข้อ 4 ไม่ควรใช้สายตาติดต่อกันเกิน 1 ชั่วโมงโดยไม่พักสายตาเช่นเล่นเกม เล่นอยู่เกินชั่วโมงแล้ว ไม่พักเลยตาก็จะ แย่ลงไปเรื่อยๆ ตามีโอกาสเสื่อมได้นะคะ ข้อ 5 ไม่ควรขยี้ตา ทำไมล่ะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเวลานักเรียนคันเนี่ย อาจจะมีฝุ่นอยู่ในดวงตา ฝุ่นตัวเนี้ย ถ้าเกิดนักเรียนขยี้อาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผล ตาติดเชื้อจากการที่มือสกปรก เพราะฉะนั้นทำยังไง ล้างตาไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ เนี่ยค่ะ ข้อ 6 เขาบอกว่าถ้าเบื่อเคืองตาปวดตาตาแดงมีขี้ตาน้ำตาไหลมากผิดปกตินะ ไปพบจักษุแพทย์ไม่ควรซื้อยามาใช้เอง จักษุแพทย์คือใครคะนักเรียน จักษุแปลว่าตาแพทย์ก็หมอก็คือหมอที่รักษา ตานะคะ กล่าวโดยสรุปนะคะ ตาเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เมื่อมีแสงจากวัตถุมาเข้าในตาจะทำให้มองเห็นวัตถุนั้น การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้นจะเข้าสู่ในตาโดยตรง ส่วนการมองวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุ แล้วสะท้อนเข้าตา จากภาพเห็นไหมคะ จักษุแพทย์ เป็นแพทย์ผู้รักษาโรคที่เกี่ยวกับดวงตา คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ วันนี้ให้ทำใบงาน ที่ 4 เรื่องการมองเห็น หน้าตาของใบงานเป็นอย่างนี้ค่ะ หยิบมาดูนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้อง คุณครูมีภาพให้แล้วนะ เติมใส่ลงไปเองได้ไหมเอ่ย นะคะ ภาพนี้ค่ะ ต่อไป ข้อ 1 อวัยวะสำคัญที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆคืออะไรคะนักเรียน ตอบได้ตอบนะคะ ข้อ 2 เรามองเห็นวัตถุได้อย่างไร เขียนมาพอเข้าใจนะคะ ข้อ 3 นักเรียนมีวิธีถนอมในตาอย่างไรบ้าง ทำยังไงเพื่อให้ในตามีสุขภาพที่ดีบอกมาแค่3ข้อพอค่ะ เรียนจบแล้วอย่าลืม เรียนตรวจทานงานก่อนส่งนะคะ เขียนสะกดถูกไหม ตอบให้ตรงคำถาม สามารถตกแต่งชิ้นงานได้ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนก่อนส่งงานนะคะ ขอความกรุณาส่งงานหลัง 11 นาฬิกา ส่งงานให้ในลิงก์นะคะนักเรียน ลองไปหาดูนะ ส่วนใหญ่ครูก็จะส่งลิงก์ไปให้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวท้ายชั่วโมงก็จะส่งให้อีกครั้งหนึ่ง อยากจะบอกนักเรียนอย่างนี้ค่ะว่า การส่งงานเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะ เราไม่ได้เรียนกันเล่นๆนะ เอาคะแนน หมายความว่ายังไงก็หมายความถึงเรียนจบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนส่งงาน นักเรียนก็จะมีคะแนน นักเรียนก็จะได้ขึ้นชั้นเรียนนะคะ ก็จะไม่เป็นปัญหาในภายหลัง เรียนจบแล้ววันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ